เมามอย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  คุณนายปลาดิบ Channel
สวัสดีค่ะ เมาส์มอย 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 เมาส์มอยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครัวดิบสีอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าข้าววรรณภพนะคะเป็นผู้สนับสนุนรายการครัวดิบสีอย่างเป็นทางการนะคะ ข้าววรรณภพดียังไงนะคะ ดีตรงที่มีผสมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม เนี่ยธาตุเหล็กและที่สำคัญนะคะ หุงได้เลยไม่ต้องล้างนะคะ วันนี้ดิบจะมาทำอะไรเอ่ยวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าคือเราเนี่ยดู ไถทวิตแล้วก็ไปพบกับ หมูกรอบอยากกินมากอยากกินหมูกรอบมากนะคะก็เลยไปได้หมูสามชั้นที่มันมีหนังมาด้วย นี่นะคะหมูสามชั้นที่มีหนังจะบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆนะหมูสามชั้นที่มันมีหนังมาด้วยปกติแล้วเนี่ยหมูสามชั้นที่ญี่ปุ่นเขาจะไม่ไม่เอาหนังมาให้ถ้าเกิดว่าอยากได้หนังก็ต้องไปร้านที่มันขายแบบเหมือนขายเนื้อสัตว์โดยเฉพาะนิดนึงก็จะมีขายนะคะหรือบางที่ก็อาจจะมีแต่หนังขายอย่างเดียวจำได้ไหมเราเคยทำคลิป เอ่อ อะไรนะแคบหมูแล้วเราไปได้เฉพาะหนังมันมาอันนั้นนะคะก็คือแบบต้องไปซื้อร้านแบบนั้นเขาถึงจะมีแยกแต่ว่าร้านที่เราไปซื้อหนังหมูอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่มีหมูสามชั้นแบบที่มีหนังติดมา แต่ร้านนี้มีค่ะทุกคนคะเราก็ไปตามมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าวันนี้นะเราจะใช้วิธีการทำแบบ ใช้หม้ออบลมร้อน
ข้าวที่กินอร่อย ข้าวที่ไม่ต้องซาว ข้าวที่มีประโยชน์จากวิตามินทุกๆคำ ข้าวที่สะอาด ข้าวที่มาตรฐาน ข้าวที่กินจนหมดและอยากจะเติมอีกสักจาน ข้าว
ทีนี้นะคะเราก็ต้มหมูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาส้อมมาจิ้ม ที่หนังหมูแล้วก็เอาหนังหมูไปแช่กับน้ำส้มสายชู จะบอกว่านี่ทำแบบเวอร์ชั่นคนขี้เกียจเลยนะเนี่ยจริงๆแล้วอะมันควรจะต้องเป็นเส้นๆเว้ย เราก็จะใช้ผักญี่ปุ่นแทน แต่ไอตัวนี้อะไรเนี่ยเราอะจะบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยหากินยากมากเลยนะหมูกรอบอะไม่ค่อยมีคนเขาทำกันนะแก ต้องไปร้านไทยแบบร้านไทยบางร้านเขาก็ไม่ทำด้วยอ่ะมันทำยากด้วยละมั้งวุ่นวายคนก็เลยไม่ค่อยทำแล้วร้านไหนมีก็ต้องมาลุ้นอีกนะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า เราก็ใช้ไอซูซูของญี่ปุ่นอันนี้แหละค่ะทำใส่ไปให้มันประมาณว่าท่วมไอเนี่ยค่ะ ท่วมหนังหมูอ่ะแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปอีก จุ่มลงไป เอาหนังอะค่ะเอาตรงหนังมันที่เราเสียบเอาไว้เมื่อกี้เนี่ย จุ่มลงไป
ข้าวที่กินอร่อย ข้าวที่ไม่ต้องซาว
เห็นปะ
ข้าวที่มีประโยชน์จากวิตามินทุก
เราก็จะเอา น้ำส้มสายชูอะค่ะให้มันแบบ ท่วมกับตัวหนังพอดีเลย อย่างนี้แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ จะบอกว่าหมูกรอบอะค่ะมันก็มันก็มีหลายสูตรนะเมื่อก่อนเหมือนเราก็เคยทำคลิปไปนะคะแต่ว่าหมูกรอบสูตรเก่าที่เราเคยทำอะ มันจะแบบ ต้องตากให้แห้งอะค่ะคือพอเราต้มในน้ำเกลือเสร็จใช่ไหมเราก็ตากเอาไว้จนแบบมันจะแห้งจิ้มจิ้มจิ้มเอาส้อมจิ้มหนังเหมือนกันเลยแล้วก็ตากเอาไว้จนมันแห้งเขาบอกว่าถ้ามันไม่แห้งเนี่ยเวลาทอดแล้วมันจะไม่กรอบแล้วก็จะบอกว่า นี่เดือนพฤศจิกาแล้วนะทุกคนแต่อากาศประเทศญี่ปุ่นคือเธอดูสิฉันยังใส่เสื้อแขนสั้นอยู่เลยอะคือแบบอากาศมันยังอุ่นวันนี้อุ่นแบบยี่สิบห้าองศาคือ แบบฉันไม่รู้จะพูดยังไง global warming หรอโลกร้อนหรือเปล่าเพราะว่าจนป่านนี้แล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกหนาวอะไรขึ้นทั้งๆที่ก่อนหน้านี้อาทิตย์หนึ่งอะค่ะอากาศเริ่มลงไปประมาณแบบยี่สิบแล้วอะแต่ว่าวันนี้อยู่ดีๆแบบเนี่ยช่วงวันหยุดสามวันติดอยู่ดีก็พุ่งขึ้นมาแบบยี่สิบห้าองศา แล้วคิดว่า เท่าที่ดูนะคะช่วงอาทิตย์หน้าก็อาจจะยังคงราวๆนี้อยู่คือยังไม่ได้หนาวแบบยังไม่ได้หนาวมากถ้ามาเที่ยวแถวๆโตเกียวอะไรเงี้ยถ้าคนที่จะมาอาทิตย์นี้เลยก็คิดว่า แจ็คเก็ตบางๆก็พอแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่ามาแล้วก็แบบร้อนยังร้อนอยู่เลยอ่ะอืมนะคะเราก็จะเอาน้องเนี่ยใส่เข้าไปในหม้ออบลมร้อนของเราแล้วก็ใช้ไฟสองร้อยองศานะคะอบไปสามสิบห้านาทีเดี๋ยวมาดูกันว่าจากน้องหน้าตาแบบนี้จะออกมาเป็นยังไง ระหว่างที่เรากำลัง ได้ยินได้ยินเสียงหมูกรอบระเบิดไหม <laughs> ระหว่างที่เรากำลัง รอหมูกรอบที่มันกำลังระเบิดระเบ้ออยู่นะคะเดี๋ยวเราก็มาเตรียมอย่างอื่นกันบ้างเพราะว่าเราจะทำสองอย่างก็คือจะมีเหมือนคะน้า หมูกรอบแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้คะน้านะคะเราใช้โคมัตสึนะแทนแล้วก็ทำผัดกะเพราเดี๋ยวต้องแอบเปิดดูนิดนึงนะเพราะว่ารู้สึกว่าไอเตาอบลมร้อนของเราอันเนี้ยกลัวยี่ห้อกลัวเมียเนี่ยมันร้อนแบบว่านี่ดูสูตรมาแต่คิดว่าต้องคอยเปิดดูอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะรอบก่อนก็เคยทำไก่ไหม้ไปแล้วรอบหนึ่งโอ้โห นี่คือหมูกรอบ นี่ขนาดใส่ไปแค่สิบนาทีเองนะ ต้องขออภัยข้าววรรณภพอีกแล้วนะคะเพราะว่าคลิปนี้ทำออกมาก็พังอีกแล้ว <laughs> อ่ะ คือมันหนังมันไม่กรอบอะ หม้ออบลมร้อนไม่ได้วะ ต้องทอดอ่ะ เอาให้ดู หมูกรอบ อืม อร่อย แต่ว่าหนังมัน หนังมันไง หนังมันไม่กรอบอ่ะ เช่นบดร้อนนะ
กรอบกรอบ
กรอบไหมแต่มันยังแบบมันยังพองไม่พออ่ะถ้ามันพองก็รสชาติมันโอเคนะ อร่อยนี่ว่ะ หมูกรอบอร่อยนี่ จริงๆอร่อยนะเนี่ย
え、皮付き皮付きだっけ？
แค่แบบ อืมแต่ว่า เหมือนตรงหนังมันน่ะเราเราทำตรงหนังมันไม่เก่งอ่ะมันก็เลยไม่ไม่ฟูออกมา ออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราเอาไปผัดกันดีกว่าผัดคะน้าให้ลูกก่อนเพราะลูกบ่นหิวละ
古い方が
ใส่กระเทียม
見たやつ。
ใส่หมูลงไป
見たやつ。
อร่อยใช่ไหมอ้าวพี่ไอบอกอร่อย เย่
こ、この辺。
เฮ้ยちょっと待って。
何？
オイスターソースがない。หมดน่ะ
セブンイレブンあるかな。
オイスターソースがない。
なさそうだな。さすがにセブンイレブンはないだろ
やば。แล้วมันจะอร่อยได้ไงวันเนี้ย น้ำมันหอยหมดไปตอนไหนไม่รู้ตัวจ้าเวรกรรมแล้วผัดไปได้เท่านี้
I am special big
Special big
boy.
ไอ หมูกรอบ แล้ว
<laughs> 辛いやつ。
辛くないよ
そうやね。
ตายแล้วฟันหักไปเมื่อกี้เคี้ยวได้ไหมเนี่ย
じゃ
ฟันเหลือน้อยมากไหนยิ้มได้มีฟันเหลือกี่อันเนี่ย <laughs> ฟันเป็นรู
う。だったら。
กลับมาแล้วค่ะ น้ำมันหอย ให้พวกไปซื้อมาให้พวกไปซื้อมากลับมาผัดต่อกลับมาผัดต่อกลับมากลับมาค่ะทุกคนเราต้องมาผัดกันต่อนะคะใส่ไปค่ะน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊ว ขอบคุณค่ะ
あー
เซเว่นไม่มีเหรอ
見てない。
อ้าว น้ำตาลหน่อย ประมาณนี้ จึงเป็นไง น่ากินป่ะหูน่ากินว่ะ
โอ้โหกระเป๋า
โอ้ อืม เอ้ยอันนี้ลงไปอึช กะเพราหมูกรอบ ว้า กลับไป ใส่น้ำนิดนึง น้ำมันหอยไปหน่อย ปลา ซีอิ๊ว อุ้ย น้ำตาล โอเคใส่กะเพราแล้วเสร็จ น่ากินไหม เดี๋ยวกินให้ดูก่อน อืม โอเผ็ด อืมอร่อยโอเผ็ด อืม คือหนังมันคือรสชาติมันแบบดีนะ แต่ว่า หนังมันไม่ฟูอ่ะ ก็คลิปนี้นะคะขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ มีคนมา <laughs> ต้องขอขอบคุณนะคะข้าววรรณภพข้าวผสมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็ธาตุเหล็กนะคะหุงได้โดยไม่ต้องสาวนั่นเองค่ะขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้องมีล้างแค้นภาคสอง หมูกรอบต้องฟู ต้องไปซื้อหนังมาก่อนต้องไปซื้อหมูแบบที่มีหนังมาก่อน
ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。